สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมเราจะมาอัปเดตข่าวสารเกม Fortnite มือถือนะครับมีน้องๆขอกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับว่าเกม Fortnite เวอร์ชัน Android เนี่ยนะครับมันจะเปิดให้เล่นตอนไหนนะครับตอนนี้ก็มีข่าวๆออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข้างในคลิปกันเลยนะครับผม ซึ่งข่าวในครั้งนี้นะครับผมนั่นก็คือ Epic Game นะครับผมซึ่งเป็นผู้พัฒนาเกมนี้นะครับผมก็ได้ร่วมมือกับบริษัท Samsung นะครับผมโดยจะปล่อย Fortnite เวอร์ชัน Android นะครับผม บน Samsung Galaxy Note 9 ย้ำนะครับผมว่า Note 9 นะครับซึ่งเป็นมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของ Samsung นะครับที่ยังไม่เปิดตัวนะครับ ซึ่งไอ้เจ้า Samsung Galaxy Note 9 เนี่ยนะครับผมก็จะเปิดตัวในวันที่ 9 สิงหาคมนะครับแล้วก็จะมีวางจำหน่ายในวันที่ 24 สิงหาคมนะครับผมซึ่งเมื่อใครซื้อไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะได้รับเหรียญ V-Bucks นะครับซึ่งเป็นสกุลเงินของเกมนะครับรวมก็มูลค่าประมาณ 100 ถึง 150 ดอลนะครับหรือ ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 ไปปลายบาทไทยนะครับ Android รุ่นอื่นๆก็อย่าเพิ่งเสียใจไปนะครับเพราะว่าตัวเกมบนเวอร์ชัน Android รุ่นอื่นๆเนี่ยมาแน่ครับผมแต่อาจจะมาช้ากว่าเวอร์ชันของ Samsung Galaxy Note 9 ประมาณ 1 เดือนนะครับผมก็น่าจะประมาณวันที่ 9 กันยาหรือว่าอาจจะช้ากว่านั้นนะครับ ถ้าจะพูดให้ผมสรุปเลยก็คือนะครับผม ถ้าคุณซื้อ Samsung Galaxy Note 9 เนี่ยนะครับคุณก็จะได้รับสิทธิ์เข้าไปเล่น Fortnite Mobile เวอร์ชัน Android นะครับ 30 วันก่อนที่จะเปิดตัวบน Play Store นะครับ ประมาณนี้นะครับผมข่าวๆนะครับมีน้องๆขอกันเข้ามาเยอะนะครับก็ รออีกนิดเดียวนะครับผมก็ได้เล่นแน่นะฮะ นะครับหากเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์นะครับไว้ใต้คลิปได้หรือว่าเข้าไปถามเข้าไปพูดคุยกันในเพจได้นะครับส่วนกลุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะ สร้างนะครับผมเป็นกลุ่มFortnite นะครับ Fortnite Mobile Thailand นะครับก็ถ้าใครอยากอยู่ก็ เข้ามาร่วมนะครับเล่นด้วยกันได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆดูแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นข่าวสารให้เพื่อนๆนะครับ คนอื่นเขาได้รู้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาทุกๆคนไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ